หัวโน่นที่โน่นก็มี อุ้ยแจวก็มีวะนี่อุ้ยหลายคน
ว่าไงต้มไก่
อ๋อมานี่มานี่ละมานี่มานี่
มานี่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 
โอ้อาบวงเอาบวงก็อุ้ยบ่ทันมานี่
ปาดห่านี่ต้มไก่แซ่บอีหลีได้ห้อย แซ่บ
สดอยู่ผู้เดียวบวงกับบ่ว่างโอ้ย
แซ่บอีหลีได้ห้อย
อีพ่ออันตอนเขาออกจากบ้านมานี่ต้นกล้าบักฮุ่งที่เจ้าปลูกไว้เนี่ยตอนนี้มันสูงส่ำใดล่ะ
เฮ้ยซัมพี่
โอ้ยอย่า เฮ้ยแซ่บแซ่บในหอยนัวนัว อุ้ยมีแห้งคอนัวนัวเฮ้ยหมูเฮ้ย
เรา
อุ้ยลงคอดีขนาด
กาบักฮุ้งมึงอะสูงส่ำใดแล้ว
จำพี่
เศร้าเศร้าเศร้า ห่านี่
อย่าพี่หลีนะดิอย่าพี่หลี
ไป มึง ยังตามเจ้า